สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2565 สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นแบบไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นเวลาตีหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะประกอบกับมีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณของทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ ต่อไปเป็นลมค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะเจอกับลมไม่แน่ทิศในช่วงนี้ค่ะจะพัดปกคลุมบริเวณของทะเลอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพท้ายดาวเทียมหิมาวลีเวลา9 นาฬิกาค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตรวจพบเมฆมากค่ะและบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเวลา9 นาฬิกา 15 นาทีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณของหน้าชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งในระยะต่อไป ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สทิงพระเวลา9 นาฬิกา 15 นาทีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ รายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 33.3 องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ 20.6 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานฝน 24 ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนหนักบางแห่งค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 71.6 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัด เพชรบุรีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ มีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางค่ะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะโดยภาพรวมนะคะจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะ ไปดูรายจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบกับสมุยนะคะจะมีฝนมากกว่า60%ของพื้นที่ค่ะชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุง Songkhla ปัตตานียะลานราธิวาสจะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่ค่ะ โดยเพชรบุรีประจวบชุมพรสมุย Songkhla นะคะจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะและปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมไว้ค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นค่ะจะเจอกับคลื่นลมแปรปรวนค่ะที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศอีก7วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 17 นะคะ จะลดลงเหลือร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 17 ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือร้อยละ40ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่